สวัสดีครับ แจ๊คบรรณสิทธิ์ รักวงศ์นะครับ เป็นผู้อำนวยการช่อง MONO 29 นะครับ ก็ช่อง MONO 29 เนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่ว่าด้วยฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นรายการ 70-80% นะครับก็จะเป็น กลุ่มหนังและซีรีส์นะครับ ซึ่งหนังเนี่ยเรามี จำนวนประมาณ 20 กว่าเรื่องต่อสัปดาห์นะครับ ซีรีส์ก็อยู่ราวๆ 13 เรื่องต่อสัปดาห์นะครับ ทั้งหนังและซีรีส์เนี่ย ก็เราซื้อลิขสิทธิ์มาจาก ทั่วทุกมุมโลกนะครับ เน้นที่ฮิตที่มันสนุกน่าติดตามนะครับ เพราะว่าเราได้ ซื้อลิขสิทธิ์จากทั้ง Sony Warner Disney Universal Fox นะครับ ก็ ค่ายใหญ่ๆมารวมอยู่ที่เราทั้งหมดนะครับ อย่างซีรีส์ตอนนี้ที่ดังๆก็จะมี Blacklist นะครับ อันนี้อยากให้ผู้ชมได้ติดตามนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์จีนก็ซีติงซานนางพญาผมขาวนะครับ ประมาณนี้
อืมอย่างซีรีส์จีนนะคะที่แบบว่า on air ไปแล้วกระแสเป็นไงบ้างคะพี่แจ๊ค
ก็ค่อนข้างดีมากนะครับ ซีรีส์จีนเรามีทั้งของ ผู้ประพันธ์จีนนะฮะก็คือคุณกิมยงนะฮะก็คนไทยคงจะรู้จักดีนะครับซีรีส์ที่ยังดังเช่น ดาบมังกรหยกมังกรหยกแปดเทพอสูรอุ้ยเสี่ยวป้อเราก็ทยอยลงเรื่องเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดี หรือว่าจะเป็น เรื่องที่เป็นแนวแอคชั่นอื่นๆ เช่นซิติงซานนางพญาผมขาวนะครับ มังกรคู่สู้สิบทิศอันนี้ก็เรตติ้งดีมากๆนะครับ
ใช้งบประมาณในการทุ่มทุนซื้อ เยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะมาก
ค่ะต้องมีการ search ก่อนไหมคะว่าแบบหนังอย่างหนังซีรีส์เรื่องไหนที่แบบว่าคนชอบแล้วเราแบบนำเข้ามา
ก็จริงๆมันจะมี ซีรีส์ที่เคยดังอยู่แล้ว แล้วก็เราจะรู้ว่าคนไทยเนี่ยชอบแนวนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งซีรีส์ที่ ผลิตใหม่ คือเป็นเรื่องนี้แหละแนวนี้แหละที่ผลิตใหม่แล้วก็ไปซื้อมานะครับ
อืม
ก็คือเราจะรู้ว่าคนไทยชอบแบบไหนนะครับ
ค่ะ และอย่างละครนะคะที่แบบว่าตอนนี้กำลังจะ on air แล้ว ค่ะ
ก็จะมีอยู่ 3 เรื่องนะครับ จริงๆเราเตรียมไว้ทั้งหมด 10 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือRoommate อันนี้เป็นซิทคอมนะครับ จะ on วันที่ 30 สิงหานะครับ เป็นวันแรก ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพของคนที่ มีโอกาสได้มาอยู่ที่บ้านร่วมกันนะครับ ก็มีเรื่องความรักเรื่องความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรีนะครับ แล้วก็อาจจะมี ผีที่อยู่บ้านนั้นๆเข้ามาป่วน เข้ามาสร้างเรื่องราวสร้างความสนุกขบขัน เป็นการเติมรสชาติเข้ามานะครับส่วนวันที่31นะครับก็คือวันรุ่งขึ้นก็จะมีเรื่องอรุณสวัสดิ์นะครับอันนี้ผู้จัดโดยคุณเอสุภชัยนะครับ
อืม
ก็เคยเป็นละคร ฮิตเมื่อ สัก10 กว่าปีก่อนนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เอามาทำใหม่เป็นทำให้มันดูทันสมัยขึ้นนะครับก็คิดว่าน่าจะถูกใจผู้ชมนะครับส่วนวันจันทร์ที่1กันยานะครับ จะมีเรื่อง Angel นางฟ้าล่าผีนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่ม สาว4คนนะครับที่จะต้อง มีวิถีโคจรต้องมาเจอกันจะต้องเปิดบริษัทกำจัดผีขึ้นมา ซึ่งก็จะเจอเคสเจอเรื่องราวต่างๆในแต่ละตอนที่สนุกแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะอย่างละครที่แบบว่าเราเลือกที่จะมาผลิตเนี่ยค่ะต้องมีเกณฑ์มีอะไรหรือเปล่าคะว่าจะต้องเป็นแนวไหนอะไรยังไงอะค่ะ
ก็ไม่ได้ถึงกับมีกฎเกณฑ์อะไรมากแต่ว่าเราเลือกจากบทประพันธ์ดังภาพยนตร์ดังหรือที่เคยเป็นละครดังแต่ก็มีที่เรา คิดหรือประพันธ์ขึ้นเองด้วยนะครับก็แล้วก็มา จากการที่เราผลิตเองหรือว่าผู้จัดนำมาเสนอนะครับแต่ว่าแนวเนี่ยอาจจะเลือกแนวที่มันเข้ากับช่องหน่อยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะอย่างตัวผู้จัดเองนอกจากที่เป็นพี่เอผู้จัดหน้าใหม่มีผู้จัดเก่าๆแบบติดต่อมาบ้างไหมคะ ที่จะมาทำละครด้วยกัน
ก็ตอนนี้ที่ทำไปแล้วก็มีอย่างเรื่องตีใหญ่ก็คุณป๊อกปิยธิดากับคุณ ปีเตอร์นพชัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำใสใจจริงของอาต้อยเศรษฐานะครับอันนี้ที่กำลังเตรียม
อืม
สร้างอยู่นะครับ
ค่ะ อย่างตัวนักแสดงเองอะค่ะคือใหม่หมดเลยหรือว่าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่
ก็ จริงๆเรามีนักแสดงหรือศิลปินที่อยู่ในสังกัดของโมโนกรุ๊ปอยู่แล้วนะครับ มีทั้งร้องเพลงมีทั้งเล่นละครเล่นหนังนะครับเราก็ เอาน้องๆเหล่านี้ มาเล่นให้กับเราแล้วก็อาจจะมีดารารับเชิญจากข้างนอกบ้างนะครับ
ค่ะในตอนนี้คือแบบว่าหลายๆช่องก็แบบการแข่งขันกันสูงแล้วก็ผลิตละครของตัวเองด้วยอย่างทีวีพูอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ของเรามีการแบบว่าพัฒนายังไงบ้างคะเพื่อที่จะแบบแข่งกับเขาได้
ก็ คง จริงๆหนึ่งก็คือการเลือกเฟ้นเรื่องที่เรา จะมาผลิตใช่ไหมครับก็ต้องมีการคัดเลือกอย่างดีโดยมีทีมงานช่วยกันคัดเลือกแล้วก็ ทางกรรมการใหญ่ก็คัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับสองก็คือการ เราคัดเลือกทีมที่มีคุณภาพมาผลิตนะครับคนที่มี มีทีมที่แข็งแกร่งนะครับในทุกๆด้านนะฮะอันนี้เราก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่ามีใครบ้าง
อืม
นะครับ
ค่ะนอกจากละครที่แบบว่า ทางผู้ชมจะได้ดูกันแล้วจะมีพวกรายการด้วยหรือเปล่าอะคะอนาคตต่อไป
จริงๆตอนนี้ก็มีรายการอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับก็อย่างเช่นรายการข่าวนะครับก็เน้นกลุ่มผู้ประกาศที่ เป็นคนรุ่นใหม่ทันสมัยนะครับเข้ามานำเสนอข่าวนะครับมีทีมข่าวที่เราผลิตเองนะครับ
อืม
อันนี้เป็นรายการข่าวที่ต้องมี 25% นะครับแล้วก็จะมีรายการที่เป็นวาไรตี้นะครับกลุ่มที่เป็นทีนหน่อยนะครับเช่นAsian Zone อันนี้ก็เป็นกลุ่มเพลง ต่างๆฮิตในเอเชียนะครับแล้วก็มี X4 Social Trend อะไรใหม่อะไรนำสมัยแฟชั่นใหม่ๆก็จะอยู่ในรายการนี้แล้วก็ T Republic นะครับกิจกรรม เรื่องอะไรที่เก๋ๆไกลๆนะครับของวัยรุ่นนะครับก็ติดตามได้ใน T Republic แล้วก็มีกลุ่มเกมโชว์นะฮะเช่น Millionaire Van Game นะก็มีคุณแจ๊สเป็นพิธีกรก็คือ โบกรถลุ้นล้านนะฮะก็คือ เรามีรถตู้ ที่ คล้ายๆเป็นรถตู้โดยสารที่ ประชาชนทั่วไปใช้นะครับก็แฝงตัวเข้าไปแล้วก็จะมีคนโบกแล้วก็จะมีพิธีกรหรือหน้าม้าเนี่ยอยู่บนรถมีการตอบคำถาม แล้วก็หาผู้เข้ารอบไปชิงเงินล้านนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็รายการไทยท้าทายนะฮะ ไป ดูประเพณีต่างๆของแต่ละจังหวัดมีการท้าทายให้ทำลายสถิติ
อืม
เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับชิงเงินรางวัลนะครับ
อืมตั้งแต่ที่พี่แจ๊คดูภาพรวมของช่องมาเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็กระแสตอบรับดีมากนะครับเรตติ้งดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราก็อยู่หนึ่งใน เรียกว่า top 5 นะครับอาจจะมีที่3ที่4ราวๆนี้เป็นบางวันนะครับก็ คิดว่า หลังจากนี้ไปเราก็พยายาม ที่จะสร้างเรตติ้งให้ดีขึ้นวางหนังให้ดีขึ้นเลือกซีรีส์มาให้ ถูกอกถูกใจคนดูนะครับก็พยายามทำตรงนี้อยู่
ค่ะอย่างคิดว่าพี่แจ๊คคิดว่าจุดแข็งของช่องเราคืออะไรอะคะ
จุดแข็งก็ ความชัดเจนของคอนเซปต์ก็คือหนังดีซีรีส์ดังอันนี้เราคิดว่า มา เราน่าจะไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็ยากที่คนอื่นจะ มาเหมือนเรานะครับเพราะว่าเราดีลกับ ทุกค่ายทุกสตูดิโอ แล้วก็เอาเข้าหนัง ซื้อลิขสิทธิ์หนังกับซีรีส์เนี่ยมาเยอะจริงๆเยอะมากๆนะ
ค่ะ
ตุนไว้หลายพันเรื่อง
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องดีทั้งสิ้นทั้งหมดนะ
ค่ะพี่แจ๊คคาดหวังว่า ปีหน้าคือแบบว่าช่องจะแบบเติบโตไปถึงไหนอะคะ
ก็ เรตติ้งคงต้องดีขึ้นไปกว่านี้อีกหลายๆเท่านะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ คำถามมันประมาณไหนนะคาดหวังปีหน้าใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะคาดหวังว่าปีหน้าแบบว่าทั้งละครก็คือตอนนี้กำลังจะมีละครใช่ไหมคะ ก่อนหน้านั้นก็คือจะเป็นซีรีส์
ฮะ
ค่ะมีละครเข้ามาแล้วแบบปีหน้าแบบมันจะพัฒนาไปแบบถึงไหนเหมือนแบบเรตติ้งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ ถ้าในเรื่องหนังกับซีรีส์เนี่ยคือคงไม่หยุดที่จะหามานะครับจาก ทุกมุมโลกเอามาหมดนะครับจะมีมามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะให้ถูกใจคนดูรายการแล้วก็เร่งผลิตมากขึ้นอาจจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ในการผลิตรายการวาไรตี้มากขึ้นด้วยนะครับเมื่อเราพร้อมเราก็จะดันตรงรายการโดนเข้าไปนะฮะก็เป็นหนังดีซีรีส์ตังรายการโดนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คงถ้าเรตติ้งดีเราก็ต้องคาดหวังในเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามา
อืม
ให้กำไรให้เร็วที่สุดนะครับ
อย่างของในเรื่องของละครก็คือจะแบบมีผู้จัดทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าแล้วก็แนวละครก็คือจะหลากหลายมากขึ้นไหมคะ
ก็จะมีทีมที่เราผลิตเองด้วยนะครับมีอยู่ 2-3 ทีมตอนนี้ แล้วก็อาจจะมีผู้จัดประจำที่เรา ได้ใช้เขาอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็คงมี ผู้จัดรายใหม่ๆเข้ามาเสนออันนี้ก็คงจะพิจารณาต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่แจ๊คฝากช่องโมโน29
ครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ รับชมช่อง MONO 29 นะครับก็อยากให้ลองชมดูแล้วจะติดใจนะครับเพราะว่าเรามีของดี ตื่นเต้นตลอดเวลาทุกชั่วโมงนะครับใครที่ชมอยู่แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับอยากให้ติดตามเฝ้าดูสิ่งที่เราจะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับขอบคุณครับ